สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทดลองเรื่องสมบัติของของเหลวค่ะเห็นไหมแทน ของเหลว คือน้ำสีม่วงที่อยู่ในบีเกอร์นี้ค่ะ อันดับแรกกูเกิลอยากทราบว่าของเหลวที่อยู่ในบีเกอร์นี้มีมวลเท่าไหร่คะ เพื่อนๆคิดว่าหามวลของของเหลว ใช้อุปกรณ์อะไรคะ ทายกันดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะคะ เครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มชั่งมวลของของเหลวกันค่ะ ได้ 112.5 กรัมค่ะ เพื่อนๆ คะ น้ำหนักที่ Google บอกไปเมื่อกี้คือน้ำหนักของบีเกอร์กับของเหลวรวมกันค่ะ ถ้าเราจะหามวลของเหลวเพียงอย่างเดียว เราต้องนำน้ำออกจากบีเกอร์ก่อนค่ะ แล้วก็นำบีเกอร์ไปชั่งเลยค่ะ ได้ 52 กรัมค่ะ น้ำหนักของของเหลวรวมกับบีเกอร์คือ 112.5 กรัมค่ะ น้ำหนักบีเกอร์เปล่าคือ 52 กรัมค่ะ ดังนั้นได้มวลของของเหลวทั้งหมดคือ 112.5 กรัม ตั้งลบด้วยน้ำหนักบีเกอร์เปล่า 52 กรัม ได้มวลของของเหลว 60.5 กรัมค่ะ ต่อไปกูก็จะพาเพื่อนหาปริมาตรของของเหลวค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มเติมก็คือกระบอกตวงค่ะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าของเหลวนี้จะมีปริมาตรเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆคะเวลาเราอ่านค่าของของเหลวเราต้องอ่านค่าให้อยู่ในระดับสายตานะคะ ไม่อ่านสูงเกินหรือต่ำเกินกว่าระดับของเหลวนะคะ ต้องอยู่ในระดับสายตากับระดับน้ำค่ะ ปริมาตรของของเหลวที่อ่านค่าได้คือ 60 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่าสมบัติของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่ใส่หรือไม่ โดย Google มีขวดเปล่า1ใบ จะเทของเหลวใส่ค่ะ เทไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าของเหลวเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่ใส่ ดังนั้นรูปร่างของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุเสมอ สมบัติสุดท้ายของของเหลวก็คือจะพาเพื่อนๆมาสังเกตระดับผิวหน้าของของเหลวค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าระดับผิวหน้าคืออะไร ก็นี่ไงคะระดับผิวหน้าของน้ำก็คือระดับผิวหน้าของของเหลวค่ะ เรามาเริ่มดูผิวหน้าของของเหลว เริ่มจากขั้นตอนที่1วางขวดตั้งตรงค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผิวหน้าของของเหลวเป็นแนวราบค่ะ ต่อไปกูก็จะวางขวดนอนลงค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูสิคะว่าระดับผิวหน้าของของเหลวก็ยังคงเป็นแนวราบเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเพื่อนจะเอียงขวดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผิวหน้าของของเหลวเป็นแนวราบค่ะ แสดงว่าไม่ว่ากูก็จะเอียงขวดเป็นทิศทางใดก็ตาม ของเหลวก็จะมีผิวหน้าเป็นแนวราบเสมอ สรุปผลการทดลองสมบัติของของเหลวคือมีมวลต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ค่ะ รูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ ขอขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชีส